จริงๆมันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับ
ที่จะต้องใช้ชีวิตอย่างเราใช้ชีวิตครึ่งๆเราแบบกลางวันครึ่งกลางวันกลางคืนครึ่งหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมสังคมไทยยอมรับต่อว่ามันก็จะมีคนที่เรียกตัวเองว่าคนกลางคืน
อืม
อาจจะเป็นคนที่ต้องทำงานอาจจะเลือกไม่ได้ก่อนหน้านี้มีอาชีพหนึ่งค่ะบาร์โฮสซึ่งถูกตราหน้าเป็นอาชีพแบบเฮ้ยขายบริการหรือเปล่าค้ามนุษย์ค้าประเวณีหรือเปล่าจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เขาก็มีมากมายหลายหลากหลากหลายจำพวกวันนี้อมรินทร์ทีวีขอนำเสนอค่ะเป็นสกู๊ปพิเศษเรื่องของผีเสื้อราตรีคนที่ทำงานกลางคืนมักจะถูกตราหน้าว่าเป็นพวกที่ไม่ดีพวกทำงานแบบอบายมุขบ้างแต่จริงๆแล้วพวกเขามีความจริงที่อยากจะบอกเหมือนกันที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังจะเป็นยังไงติดตามในสกู๊ปพิเศษค่ะ
อืม ครับ
สภาพหลังตื่นนอนของหมูหยองหนุ่มบาร์โฮสวัย 32 ปีที่ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดหรูช่วงค่ำรีบอาบน้ำทาครีมบำรุงหน้าฉีดน้ำหอมกลิ่นฟุ้งแต่งตัวเนี้ยบเตรียมออกไปรับลูกค้า ถึงบาร์ช่างประจำจัดการแต่งหน้าทำผมเสริมหล่อให้เหล่าหนุ่มโฮสต์เปลี่ยนหนุ่มหน้าสดเป็นหน้าใสไร้ที่ติในชั่วพริบตา4 ทุ่มได้เวลาขึ้นฟลอร์บาร์โฮสนับร้อยชีวิตยืนหน้าหล่อบนเวทีรอสาวๆมาเปย์เงินแข่งกันจ่ายค่าดื่ม ไลฟ์สดออนไลน์เป็นอีกช่องทางที่เปิดโอกาสให้แม่ยกทางบ้านซื้อดื่มให้เหล่าหนุ่มๆลงเวทีไปพักผ่อนโดยไม่ต้องบริการใคร การประมูลเริ่มต้นที่2ดื่มดื่มละ270 บาทนั่นหมายถึงการจะเรียกโฮสต์มานั่งที่โต๊ะขั้นต่ำต้องใช้เงิน540 บาท แต่ละโต๊ะเรียกโฮสต์มากกว่า1คนก็ต้องคูณไปอีกหลายเท่าไม่รวมค่าเหล้ามิกเซอร์หลังบริการครบ1ชั่วโมงก็ต้องขึ้นเวทีเริ่มประมูลใหม่รวมทั้งหมด6รอบใน1คืน บางคนโชคดีมีลูกค้าขาประจำเหมาทั้งคืนอย่างหนุ่มรายนี้ได้ช่องเงิน50ดื่มบวกเลขคร่าวๆรับเหนาะๆคืนเดียวกับ 14,000
50 ดื่มนับ3เชิญที่โต๊ะวี19
สองดื่มนับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสาม V19ค่ะ มีน้อย
ส่วนคนไหนค้างฟลอร์หรือไม่ถูกเลือกก็ต้องเดินคอตกไปหลังเวทีนั่งไลฟ์สดอ้อนขอดื่มจากแม่ยกทางโลกออนไลน์
พี่โฟงนะครับ สวัสดีครับ คนไหนน่ากลัวครับพี่ตูน
โอบกอดจูบลูบคลำฟีลแฟนฟีลเพื่อนทำได้ตามความพอใจของทั้งสองฝ่ายนอกจากคอแข็งดื่มเหล้าเก่งถ้ารักจะเป็นบาร์โฮสต้องคารมดีและมีใจรักในงานบริการด้วย ในร้านไม่มีบริการ VIP จ่ายเงินเสร็จแล้วหิ้วไปนอน หากถูกใจกันก็สามารถไปดื่มพาออกไปนอกร้าน ส่วนความสัมพันธ์ลึกซึ้งเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่กฎที่ท่องกันขึ้นใจในหมู่โฮสต์คืออย่าเอาใจตัวเองลงไปเล่น เพราะสุดท้ายก็จบไม่สวย พังทั้งหน้าที่และความสัมพันธ์
ก็แตะได้อะไรเงี้ยหอมได้กอดได้ แตะได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ถือตัวอะไรขนาดนั้น ก็เฉพาะแค่ในเวลางานจบงานคือจบอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ไปต่อกับลูกค้า บางคนอาจจะบอกว่าคนอื่นอาจจะไปแต่ผมไม่ได้ไป เหมือนรู้กันอยู่แล้วว่าสมมติถ้ามีอะไรกับลูกค้าไป ลูกค้าก็จะหลุดอยู่แล้ว คือเขาลูกค้าก็จะไปพูดต่อหรือว่า ลูกค้าก็จะเบื่อเราอะไรเงี้ยมากกว่า มันก็เป็นเหมือนธรรมเนียมของ host ไปแล้วไม่ถามว่าเป็นกฎไหมไม่ได้เป็นกฎแต่น้องรู้ตัวว่าเราต้องวางตัวกันยังไงมากกว่า
แน่นอนว่าหนุ่มๆหลายคนเข้ามาอยู่ในวงการนี้เพราะเรื่องรายได้ที่สูงลิ่วเทียบกับชั่วโมงทำงานและไม่ต้องมีทักษะ อย่างโชกุนหนุ่มหน้าใสวัย 25 ปี ที่เคยทำงานประจำอยู่ในครัวเป็นผู้ช่วยเชฟ แต่เมื่อเปลี่ยนมาทำงานนี้รายได้ต่อเดือนก็สูงเกือบ 70,000 บาท หากเป็นตัวท็อปก็รายได้รวมๆหลักแสน
พอลองทำดูแล้วแบบเรามันเฉลี่ยแบบพอ5ดื่มเนี้ยมันตกแบบวันละพันผมคิดว่าแบบถ้าเดือนหนึ่งก็30,000เงินประจำมันแบบมันก็เยอะกว่าการที่ผมทำเนี่ยผมก็เลยคิดว่าไม่ต้องทำงานแบบ10กว่าชั่วโมงเงี้ยครับมาทำแค่แบบไม่กี่ชั่วโมงก็ได้แล้วเนี่ย เรื่องเวลาเรื่องเงินด้วยครับ
ตอนนี้สังคมเปิดกว้าง นักเที่ยวโฮสต์ไม่ใช่แค่สาวแก่แม่ม่ายขี้เหงา แต่วัยรุ่นสาวสวยก็เข้ามา drink ได้ ไม่ใช่แค่อยากมาหาแฟน แต่บางคนแค่อยากมีเพื่อนดื่มแบบตามใจ ความคาดหวังของเราเวลาแบบมาที่เนี่ยค่ะ
ก็คือแบบถ้าพูดอะไรก็คือต้องฟัง บอกว่าจะเอาอันนี้ก็คือต้องเอา บอกว่าป้อนข้าวหน่อยก็คือต้องป้อนเพราะเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากกินข้าวเอง
วันหนึ่งเนี่ย ต่ำๆเนี่ยหมดเท่าไหร่
2-3 หมื่นอย่างต่ำเคยมาที่นี่10 วันติดก็2 ล้าน
บางส่วนตั้งคำถามมองเหยียดคนกลางคืน แต่บาร์โฮสกลับมองตรงกันข้าม กล้าออกมาเปิดหน้าเปิดตา ซ้ำยังใช้โซเชียลเป็นอีกช่องทางในการหารายได้ เพราะมั่นใจว่าตัวเองทำอาชีพสุจริตและไม่ได้หลอกลวงใคร ส่วนนักเที่ยวเองก็ต้องประมาณเงินในกระเป๋า เพราะการเที่ยวโฮสแต่ละครั้ง ต้องยอมรับว่าค่าใช้จ่ายสูงลิ่ว หากถลำลึกลงไปก็อาจจะหมดเนื้อหมดตัว
เป็นแนวคิดของผมเองว่า ก็มันก็ไม่ได้ผิดอะไรมันคืออาชีพสุจริตทำงานแลกเงินแล้วเราก็ไม่ได้ค้าประเวณีอะไรเงี้ยครับณร้านต้นนั้นก็คือไม่ได้ทำเรารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องอายอะไรเงี้ยมากกว่า
แม้รายได้สูงหลักแสน แต่การเป็นบาร์โฮสก็ต้องลงทุนกับรูปร่างหน้าตา ซึ่งทุกอย่างล้วนต้องใช้เงิน และต้องแลกกับปัญหาเรื่องของสุขภาพ เพราะต้องทำงานกลางคืนเป็นครั้งคราว กินเหล้าทุกวัน ลูกค้าที่เข้ามาก็ร้อยพ่อพันแม่ มีทั้งแสนดีเอาแต่ใจ เราเลือกไม่ได้ว่าจะให้บริการคนแบบไหน สุดท้ายคือเรื่องของความมั่นคง เพราะเป็นงานอายุสั้น เมื่อเริ่มแก่ตัวไปก็ไม่มีใครเรียกใช้บริการ หลายคนที่เข้ามาก็หวังแค่เก็บเงินสักก้อน เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ธนรัตน์สหจิตตาถ่ายภาพ ชมพูนุช ณ พัทลุง อมรินทร์ทีวี รายงาน
คุณผู้ชมคะคือบางคนมองว่าธุรกิจแบบนี้เฮ้ยมันไม่เหมาะกับสังคมไทยแต่ในขณะเดียวกันมีคนขายก็มีคนซื้อไม่ใช่ซื้อบริการนะเขาเรียกว่าอะไร
อืม อืม
entertain อ่ะเป็นงานที่เหมือนอย่างที่พี่คนเมื่อกี้บอกมันเหนื่อยชีวิตมันเหนื่อยก็ทำไมอ่ะถ้ามีความพอใจอันนี้ไม่ได้ค้าประเวณีนี่นึกออกใช่ไหมคะ
ครับ สูงสุดเป็นล้านเลยนะที่ได้อะ
เป็นล้านเพื่อความสุขถ้าทำได้
เพื่อความสุขก็ให้
และคุณไม่ต้องไปด่าเขานะเงินเขาความสุขเขา
เออ
ชีวิตใครชีวิตมันค่ะคุณผู้ชม
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ